คุณขาเมื่อกี้นี้
แล้วถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยขบวนท่องเที่ยว
เราลืม
ก็จะไวหน่อย
ว่าเราจะถ่ายอาหารเพิ่ม นี่มาครบแล้ว
คนไม่เคยนั่งที
ตอนนี้ไก่
โอ้ยอย่านะอย่านั่งเลย นั่งเหนื่อย
ค่ะข้าวผัด กุ้งปู
ชั้นสามอะ
ส้มตำอะไรหมดไปอย่างหนึ่งอย่าง อ๋อ
ต้มยำค่ะ
ต้มยำทะเล
โต๊ะแตก
อ๋อนี่ไงเออโป๊ะแตกโป๊ะแตก
แล้วแต่
นี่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 เกือบลืม เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วเที่ยวหนึ่ง ตอนนี้ต้องถ่ายอีกเที่ยว อ่าน่ะ เห็นไหมคนนี้ <laughs> จะจะรู้หน้ากล้องเลยอ่ะ เออ คนรู้หน้ากล้องเนี่ยเขาดีดี แต่คนนี้ไม่รู้เรื่องอ่ะ เออ ไม่รู้อะไร เออ
นี่ก็ไม่ยอมเข้ากล้อง
เข้าไม่ได้กล้องมันแตกตัน ตันกล้องไปหมดเลยเดี๋ยวถ่ายทะเลหน่อย ชอบ
ไปกินที่ไหนวะที่บรัสเซลส์
อืม
เบนเยียม
สองสองสามเดือนที่แล้วที่ไป ไปยุโรปไปยุโรป
ไปเดือนกรกฎาวันเกิด
บางสนุกน้ำหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ค่อยได้กินหรอก กินกินมาสนุกสนุก
ไปกินร้านอาหารไทยอ่ะ มื้อเท่าไหร่วะ ขนาดมื้อประหยัดประหยัดนะ
พัน แปดร้อยเฮียที่ที่เออไม่ใช่สิวะ
สี่ ไม่ใช่สี่พันกว่า มันเท่าไหร่อ่ะสาม
ของร้านไหนอะ
ร้านที
ร้านกระบี่
่ ไม่ใช่ ร้านนี่ในตลาดโคเรียนอะไรนะตลาดโคเรนอะไรนะ
โคแลน
ของบรัสเซลอ่ะ
อ้าวถ้าโกแลนนั่นก็คือร้านเอ่อคนกระบี่
ร้านไทยอ่ะ เออเออเออ
เออพันหกพันเจ็ดนะ
พันหกพันเจ็ดนี่คืออะไรพันตกบาทบาท
ไม่ใช่
บาท
เลยอะ
เพราะว่ามันมันหกสิบสี่ยูโรประมาณ
ที่บอก
โอ้ย
หกสิบสี่ยูโรประมาณ
เก่งอย่างเงี้ยนะ
ก็คูณ
มันไม่มีอะไรนะ มีแต่
ยูโรละเท่าไหร่เนี่ย
คูณสี่สิบ
ยูโรละสามสิบแปด
อืม
คูณสี่สิบไปก็เอากลม
เออ
ๆสองพันสามพันเนี่ย
มันมีแค่แกงเขียวหวาน เพราะว่าเราไปหลายเวลาเราไม่ได้อาหารไทยอะ เราก็ไปเอาแกงเขียวหวานคนก็ว่าบ้าเปล่าวะไปจาก
อืม
เขียวหวานเป็นเขียวหวานไหม
นี่เลย เขียวหวานเป็นเขียวหวาน แล้วก็
เขียวหวานต่างประเทศเหมือนของเราไหมคะนะ
เหมือน
อืม
เยอรมันนี่เหมือนชัดมาก คน
ก็แบบว่าเป็นเชือกเชฟไทยหรือเปล่า
คนอุบล เชฟไทย
อืม
คนอุบลน่ะอุ๊ยอร่อยมาก เขียวหวานที่เป็นเขียวหวานจริงๆ เพราะปกติเนี่ยเขาจะแปลงไง
อ๋อ
ที่นั่นน่ะเขามะเขือคือมะเขือ แต่ว่าที่อื่นเนี่ยเขาจะใช้ผักอื่นใส่ไง เช่นบรอกโคลีทำนองเนี้ย
อ๋อใช่ใช่
เออ แต่ว่า
มันแปลงหมดอ่ะเขียวหวาน
แต่ของเยอรมันมีที่ไปเนี่ยชอบเยอรมันมาก เพราะว่าเขาเป็นคนสาว สาวที่ไหนนะคุณ
เลย
ตูมตามอะ เออ สาวสาวเลยทำอร่อยมาก แล้วก็อะไรอีกนะ มีมีไม่กี่อย่างอะแต่แต่เขาทำอร่อยคือเขาเน้นไทยเลยอะเขาไม่ได้เน้นเพื่อจะเอาใจคนต่างประเทศอะ
เขาเลย ชื่อที่แก่เลยนะเขาเลยเลย
เออ อะไรนะ
เขาบอกไม่ได้แก่ที่เมืองเลยนะคะ เป็นสาวที่เมืองเลย
ใช่ สาวเมืองเลย แต่ตอนเนี้ยเขาอายุ 40 เอง เป็นเจ้าของร้าน แล้วก็กำลังขยายร้านอีกแล้ว เราไปแต่ละที่ขยายร้านตลอดเลย
เราเราแสดงว่าเราไปชิมแล้วอร่อย
ก็ ก็ ก็ไม่รู้อะ แล้ว แล้วบางที่อะ เขา ที่เราไปกินน่ะ เราไป เราไปกินร้านของ ของป้อมอะร้านอะไรนะเฮีย Frankfurt เนาะ
อะไรของป้อมแฟรงก์เฟิร์ต
ป้อมอะ ไป Frankfurt Frankfurt นั่นไปกินร้านฝรั่ง แต่ว่าทำอาหารโดยคนไทย เราก็สั่งเหมือนอาหารไทยอะ เออ ตอนนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่เลยอะ โอเคอะ ได้อีกหนึ่งคลิปแล้ว
นั่งนั่งรถไฟนะ ไปลงปารีสใช่ไหม
ค่ะ